โรงเรียนบ้านสันปูเลย อินทนนท์ประชาสรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ 8 บ้านดงมะปินหวาน ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 มีเนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน 57 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 131 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน โดยมีนางสนธยา ล่าเต็น เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
แรงจูงใจและแรงบันดาลใจที่โรงเรียนบ้านสันปูเลยได้ดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากโรงเรียนบ้านสันปูเลยได้ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน จากการใช้นวัตกรรมการออกกำลังกาย การเต้นจิงโจ้ Fun for Fit และกิจกรรมทางกายที่หลากหลาย ซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหานักเรียนที่มีปัญหาทางด้านสัดส่วน เริ่มอ้วน อ้วน เตี้ย ผอม และร่างกายไม่แข็งแรง ภายใต้โครงการ ChOPA ChiPA Game ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ส่งเสริมเด็กไทยให้มีร่างกายสูง สมส่วน แข็งแรง IQ EQ ดี ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติยศ องค์กรที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูง สมส่วน แข็งแรง IQ EQ ดี ดังนั้นผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน จึงกำหนดนโยบายและทิศทางการส่งเสริมสุขภาพ โดยกำหนดแผนงานโครงการเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้ร่วมกิจกรรมขยายผลไปสู่โรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 รวมถึงผู้ปกครองและชุมชน ได้ปฏิบัติกิจกรรมทางกาย และส่งผลให้สุขภาพดี รวมถึงส่งผลต่อภาวะโภชนาการของนักเรียนให้สูง สมส่วน แข็งแรง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น
ขั้นตอนการเตรียมการวางระบบบริหารจัดการ และขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน 1. ผู้อำนวยการโรงเรียน ประกาศนโยบายส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ขับเคลื่อนตามโครงการ ChOPA ChiPA อย่างต่อเนื่อง 2. สร้างทีมงานเพื่อดำเนินการด้านสุขภาพ จัดทำคำสั่งคณะทำงานส่งเสริมกิจกรรมทางกาย 3. ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล นำข้อมูลจากการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มาวิเคราะห์นักเรียนที่สมส่วน เริ่มอ้วน อ้วน เตี้ย ผอม เพื่อแก้ไขปัญหา 4. จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย ก่อนเริ่มดำเนินกิจกรรมตามโครงการ ChOPA ChiPA Game 5. ดำเนินการวางแผนออกแบบกิจกรรม 6. ส่งครู บุคลากรเข้ารับการอบรมกิจกรรมทางกาย 7. ส่งครูและนักเรียนแกนนำเข้าร่วมเป็นวิทยากรอบรมกิจกรรมทางกาย โรงเรียนในสังกัด สพป.ลำพูนเขต 2 จำนวน 12 โรงเรียน ขั้นตอนการดำเนินการตามระบบบริหารจัดการและขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน ภายในโรงเรียน นักเรียนแกนนำชั่งน้ำหนักก่อนและหลังการทำกิจกรรมตามโครงการเดือนละหนึ่งครั้ง นักเรียนแกนนำนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปเผยแพร่ และสามารถชักชวนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ครูประจำชั้นเรียนประเมินสถานภาพทางกายนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ให้รางวัลและชมเชยแก่นักเรียนที่มีน้ำหนักลดลง ครูที่รับผิดชอบโครงการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน โดยวิธีการสัมภาษณ์ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ชุมชนและภาคีเครือข่าย มีการประชุมวางแผนดำเนินการติดตาม ตรวจเยี่ยมตามนโยบายขยายผล ขับเคลื่อนตามโครงการ ChOPA ChiPA Game ลดเรียนเพิ่มรู้ สู่เด็กไทยสูงสมส่วนแข็งแรง IQ EQ ดี โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลำพูนเขต 2 จำนวน 12 โรงเรียน ที่ได้ดำเนินการตามโครงการ ChOPA ChiPA Game ออกติดตามการตรวจเยี่ยมนโยบายขยายผล ขับเคลื่อนโครงการ ChOPA ChiPA Game ลดเรียนเพิ่มรู้ สู่เด็กไทยสูงสมส่วนแข็งแรง IQ EQ ดี ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง จัดเวทีสนทนาตามโครงการ ChOPA ChiPA Game การพัฒนาองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice และการพัฒนาองค์กรรอบรู้สุขภาพ Health Literate Organization ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและองค์การบริหารส่วนตำบล ปีละหนึ่งครั้ง ครูที่รับผิดชอบโครงการและนักเรียนแกนนำ สำรวจความพึงพอใจของนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สังเกตและบันทึกการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานกิจกรรมโครงการ ขั้นตอนการติดตาม ประเมินผลระบบบริหารจัดการสู่ความยั่งยืน 1. ประเมินการเจริญเติบโตด้านส่วนสูงและน้ำหนักของนักเรียน 2. ประชุมครูในเครือข่ายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 เพื่อติดตามการดำเนินงานกิจกรรมทางกาย การขยายผลและการพัฒนาต่อยอด โรงเรียนบ้านสันปูเลย ได้ประกาศนโยบายขับเคลื่อนโครงการ ChOPA ChiPA Game ลดเรียนเพิ่มรู้ สู่เด็กไทยสูงสมส่วนแข็งแรง IQ EQ ดี และนโยบายไม่มีน้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบในโรงเรียน ได้ทำการขยายผลในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา แม่บ้าน ชุมชน และโรงเรียนใกล้เคียงที่สนใจ โดยมีวิธีการดังนี้คือ 1. ระดับนักเรียน แกนนำนักเรียนจะตรวจเช็คน้ำหนัก ส่วนสูง ก่อนและหลังการทำกิจกรรม 2. ให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะโภชนาการในวันอังคารและวันพฤหัสบดี ช่วงเวลากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และขยายผลต่อไปยังนักเรียนทุกระดับชั้น บริเวณหน้าเสาธง หลังเคารพธงชาติ และเข้าแถวหลังเลิกเรียน 3. คณะครูจัดการเรียนการสอนบูรณาการเรื่องสารอาหาร และการให้พลังงานแก่นักเรียนทุกระดับชั้น 4. ออกกำลังกาย นวัตกรรมจิงโจ้ฟันฟอร์ฟิต ได้ขยายเวลาจากวันอังคารและวันพฤหัสบดี มาเป็นการออกกำลังกายทุกเช้าหลังเคารพธงชาติ และกิจกรรมก่อนเลิกเรียน 5. ระดับผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนแกนนำ ขอชั่งน้ำหนักส่วนสูงและเข้าโปรแกรมวิเคราะห์ จะนำมาอภิปรายร่วมกัน และชักชวนให้ท่านออกกำลังกายในตอนเช้าทุกวัน 6 ระดับองค์กรได้จัดประชุมระหว่างองค์กรหลายๆ ด้าน เช่น ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เทศบาลตำบลศรีเตี้ย โรงเรียนใกล้เคียง เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางกายและขยายผลกิจกรรม 7 โรงเรียนเขียนโครงการนำเสนอเทศบาลตำบลศรีเตี้ย ได้รับเงินสนับสนุนโครงการขับเคลื่อนโครงการ ChOPA ChiPA Game ลดเรียนเพิ่มรู้สู่เด็กไทยสูงสมส่วนแข็งแรง IQ EQ ดี 8 โรงเรียนแกนนำ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ได้ออกให้ความรู้ขยายผลนวัตกรรมการออกกำลังกาย จิงโจ้ Fun for Fit ตามโครงการขับเคลื่อนโครงการ ChOPA ChiPA Game ลดเรียนเพิ่มรู้สู่เด็กไทย สูง สมส่วน แข็งแรง IQ EQ ดี แก่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 จำนวน 12 โรงเรียน โดยให้ความรู้เรื่องภาวะโภชนาการ กิจกรรมการออกกำลังกาย และติดตามดูผลการพัฒนากิจกรรมการออกกำลังกาย นวัตกรรมจิงโจ้ Fun for Fit ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และให้ความรู้ตามโครงการ ChOPA ChiPA Game การพัฒนาองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice และการพัฒนาองค์กรรอบรู้สุขภาพ Health Literacy Organization 9 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันปูเลย ยังได้เผยแพร่ให้แก่ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ที่สนใจในกิจกรรมการออกกำลังกาย 10 โรงเรียน นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน ครู แกนนำ และนักเรียนแกนนำ ได้ทำการขยายผลในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนของหมู่บ้านจำนวนสามหมู่บ้าน และโรงเรียนใกล้เคียง ที่สนใจได้แก่ โรงเรียนบ้านศรีเตี้ย และโรงเรียนบ้านหนองปลาสวาย ผลการดำเนินงาน 1. ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกคน รวมถึงผู้ปกครอง และชุมชน มีสุขภาพแข็งแรง ลดปริมาณโรคอ้วน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขนิสัย สุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี 2. นักเรียนได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นสมวัย 3. ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกคน เกิดระบบเฝ้าระวังภาวะโภชนาการ 4. นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น สูงขึ้น สมส่วนเพิ่มขึ้น ผอมลดลง เตี้ยลดลง 5. คณะครูและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีความภูมิใจ และมีแรงจูงใจเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง 6. มีภาคีเครือข่ายระหว่างโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่สนใจทั่วไป รับรู้แนวทางและประโยชน์ในการดำเนินงานโครงการ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องหมั่นออกกำลังกาย เราจะมีสุขภาพที่ดี สูง สมส่วน แข็งแรง IQ EQ ดี ไปด้วยกันค่ะ